สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Diary นะคะหายหน้าหายตาจากช่องไปพอสมควรเลยนะคะ ก็หลายอาทิตย์อยู่เพราะว่าแอบไปเที่ยวมานะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวหนังสือที่เป็นลิขสิทธิ์ใหม่ของจากทาง Siam Inter Comics นะในช่วงนี้เราก็จะเห็นได้ว่ามีลิขสิทธิ์ออกมาใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าอ่านเยอะมากๆ ซึ่งเราที่กำลังอ่านหนังสือในเรื่องเดิมอยู่แล้วนะคะ ก็ตอนนี้เรากำลังมองหาเรื่องใหม่ที่เป็นเล่มใหม่ ๆ อยู่นะคะ ในวันนี้เราก็มีเรื่องใหม่มาฝากทุกๆคนทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกนะคะก็คือป๊าป๊านีน่าขอฆ่าได้ไหมคะ แล้วก็สาวเกมเมอร์เหยียบคันเร่งซิ่งสุดเหวี่ยง แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะ ครั้งแรกของผมกับคุณสุวะ 3 เรื่องนี้ถ้าใครได้ไปเดินร้านหนังสือหรือว่าเข้าไปดูในเว็บก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ ว่าทั้ง 3 เรื่อง 3 แบบเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เราไปดูกันเลย สำหรับเรื่องแรกนะคะป๊าป๊านีน่าขอฆ่าได้ไหมคะ รูปเล่มตัวนีน่านะคะ น่ารักมากๆเลยพอเห็นหน้าปกแล้วเราก็คืออยากจะหยิบเลย เพราะว่าน้องน่ารักมาก ถ้าใครยังไม่เห็นว่าคือคนนี้คือใคร เราก็อยากจะรู้เลยว่าน้องเนี่ยอยากฆ่ายังไงทำไมถึงอยากฆ่านะคะ ชื่อเรื่องก็คือน่าสนใจแล้ว เนื้อเรื่องนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของเลจิซึ่งเป็นสายลับพิเศษ ช่วยเหลือเด็กคนหนึ่งเอาไว้นะคะ นั่นก็คือนีน่านีน่าจะถูกเลี้ยงมาอยู่ในองค์กรที่นำเด็กหลาย ๆ ประเทศมาเลี้ยงเพื่อที่จะเป็นนักฆ่า ในองค์กรพิเศษที่มีชื่อว่าดอลเลี้ยงเด็กเอาไว้เพื่อเป็นเครื่องมือที่มีไว้สำหรับเพื่อฆ่า ตัวนีน่าเนี่ยจะมีนิสัยที่ชอบฆ่า เพราะว่าถูกเลี้ยงมาโดยสัญชาตญาณที่แบบเป็นนักฆ่านะคะ เขาถูกเลี้ยงดูมาแบบนั้น เจอใครก็คือเป็นฆ่าหมดเลย แม้กระทั่งตัวเลจิเอง เขาก็ถูกโดนลอบฆ่าอยู่บ่อยๆ คือจ้องจะฆ่านะคะ ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม แต่การฆ่าของนีน่าเนี่ยเขายังเป็นเด็กอยู่นะคะ ยังใช้อาวุธไม่เป็น การใช้อาวุธของเขาเนี่ยก็คือใช้อาวุธที่อยู่รอบๆตัว อย่างเช่น เชือก หรือว่าจะเป็นส้อมหรือเป็นมีดอย่างนี้นะคะ คืออะไรคว้าใกล้ตัวมาก็คือสามารถเป็นเครื่องมือในการสังหารได้หมด ความเลจิเนี่ยเขาก็ต้องอยู่ในความหวาดระแวง เพราะว่าไม่รู้ว่านีน่าเนี่ยจะลอบฆ่าเขาตอนไหนนะคะ แต่ด้วยความที่เลจิเนี่ยเขาเป็นสายลับพิเศษ ก็คือมี skill ในการเอาตัวรอดอยู่บ้างนะคะ ก็คือสามารถรับมือกับนีน่าเนี่ยได้ทุกอย่างได้ทุกครั้งเลย skill การเอาตัวรอดของเลจิในแต่ละครั้งเนี่ยก็มีความตลกปนน่ารักปนความหวาดระแวงนะคะ เพราะว่าเลจิเนี่ยเขาจะต้องปิดช่องว่างที่จะไม่เปิดจังหวะให้นีน่าเนี่ยมาฆ่าเขาได้ โดยการตั้งกฎต่างๆ และที่สำคัญเลย นั่นก็คือห้ามฆ่าเรจิตอนอยู่ข้างนอก จนเป็นคำติดปากของนีน่าเลยนะคะ ที่ว่านีน่าจะฆ่าเรจิแต่ฆ่าข้างนอกไม่ได้ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องราวคร่าวๆนะคะสำหรับเรื่องป๊าป๊านีน่าขอฆ่าได้ไหมคะ เป็นเรื่องราวของสายลับพิเศษกับนักฆ่าตัวน้อยนะคะ เราก็ต้องคอยมาลุ้นกันว่าเรจิเนี่ยเขาจะรอดน้ำมือของนีน่าหรือว่าจะเกิดเป็นความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะ อันนี้ก็คือเราอยากจะให้คนลองไปติดตามหาอ่านดูนะคะ เพราะว่าออกมาแค่หนึ่งเล่มเอง แล้วก็น่าติดตามมากๆเลย ซึ่งเป็นเรื่องแนวที่เราแนะนำมากๆสำหรับคนที่ชอบเนื้อเรื่องประมาณนี้นะคะ เรามาต่อกันที่เรื่องต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือเกมเมอร์สาวเหยียบคันเร่งซิ่งสุดเหวี่ยง ใครที่ไม่อยากตามอ่านเรื่องยาวๆ อยากอ่านเรื่องสั้นๆ อันนี้ก็คือ 2 เล่มจบเลย เนื้อเรื่องจะเป็นเรื่องราวของคากามิยุยกะ นักเรียนม.ปลายที่อยากจะใช้ชีวิตให้เต็มที่แบบสนุกแบบสุดเหวี่ยง แต่ว่าชีวิตของยุยกะไม่ได้เป็นแบบนั้น เนื่องจากว่ายุยกะเนี่ยเขามีความหลังเกี่ยวกับพ่อแล้วก็รถแข่งของพ่อที่ยุยกะเนี่ยเขาตั้งชื่อไว้ให้ว่าอารุจัง แล้วก็มาถึงในช่วงที่โรงเรียนเนี่ยมีการแนะนำชมรมเกิดขึ้น ในโรงเรียนนี้เราก็ต้องเข้าชมรมต่างๆ ใช่ไหมคะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยตอนเด็กๆเราก็อยู่ชมรมนะคะ เรื่องชมรมแต่ว่าเป็นชมรมแบบปักคอสติสเป็นปักเฟรมอะไรประมาณนี้นะคะ เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้แล้วก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นกันแล้วว่าปักเฟรมมันคืออะไร ปักคอสติสมันเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเขาจะมีชมรมแบบ cover ชมรมอะไรเกมต่างๆนานามังงมังงะนะคะ ก็ ถ้าเป็นปักเฟรมอะไรอย่างเงี้ยก็คือน่าจะเป็นเด็กรุ่นเรา gen เราแล้วอะ ดูแบบบอกอายุเลย โอเคกลับเข้ามาเรื่องชมรมของยุยกะต่อนะคะยุยกะเนี่ยเขาก็เลือกเป็นชมรมวิจัยเกม เพราะว่าชมรมวิจัยเกมเนี่ยเขามีเกมแข่งรถที่ยุยกะเขาชอบนะคะเขาก็เลยอยู่ในชมรมนี้ทำให้การเข้าชมรมของยุยกะเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราว ที่ทำให้ยุยกะเนี่ยได้ไปแข่งขันระดับโลกอย่าง e-sport นะคะกีฬา e-sport ก็จะอย่างที่ทุกคนได้รู้จักกันดีเลย เป็นกีฬาที่ใช้เกมในการแข่งขันนะคะ อย่างทุกๆวันนี้ก็จะมีเกมต่างๆมากมายที่เขาแข่งขันกันระดับโลกอย่าง ROV Free Fire Summoner War หรือว่า Dota A อะไรประมาณนี้นะคะ ใครว่าเล่นเกมไม่มีประโยชน์ ถ้าเล่นดีๆเนี่ยสามารถนำไปเป็นอาชีพได้เลยนะคะ แต่เราก็ต้องแบ่งเวลาในการเล่นเกมแล้วก็ทำอื่นๆให้ดีด้วยนะคะ ไม่งั้นเราจะโดนแม่บ่นก็เป็นได้ นอกจากเรื่องราวต่างๆที่เราได้บอกทุกๆคนไปนะคะ ก็ยังมีเรื่องอื่นๆเกิดขึ้นอีกมากมาย ชมรมจะโดนยุบหรือเปล่า และเขาจะชนะในการแข่งขัน e-sport หรือไม่นะคะ อันนี้ก็ต้องลองไปติดตามหาอ่านดูกันได้นะคะ มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะคะสำหรับเรื่องครั้งแรกของผมกับคุณสุวะสำหรับเนื้อเรื่องนะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กหนุ่มที่ชื่อยามานากะที่ถูกคุณสุวะสารภาพรักแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทำให้เขานั้นได้คบกันกลายเป็นแฟนกันเลย แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าแต่ละครั้งที่เขาสองคนอยู่ด้วยกัน ยามานากะเนี่ยเขาจะเกิดอาการประหม่าตื่นเต้นเลิ่กลั่กและไม่ชินอยู่เสมอๆเลย การตื่นเต้นของยามานากะจะเป็นการตื่นเต้นสำหรับครั้งแรกที่ทำกับคุณสุวะนะคะ อย่างการจับมือกันครั้งแรก การเข้าชมรมกิจกรรมด้วยกันครั้งแรก การทบทวนบทเรียนด้วยกันครั้งแรก อะไรที่เป็นครั้งแรกนะคะ ของยามานากะกับคุณสุวะเนี่ยก็คือจะมีการ ประหม่าตระหนกตกใจ แล้วก็มีความใจเต้นตลอดเวลานะคะ เรียกได้ว่ายามานากะเนี่ยจะต้องใจเต้นทุกครั้งที่เป็นครั้งแรกกับคุณสุวะในฐานะที่เป็นแฟนกันเสมอๆเลย ความรู้สึกสงสัยที่ว่าครั้งแรกมันจะเป็นแบบไหน มันจะรู้สึกยังไงกันแน่นะ ซึ่งความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองทำให้เกิดเป็นเรื่องราวที่มีความน่าเอ็นดูปนความน่ารัก ความตื่นตระหนกความเลิ่กลั่กของยามานากะที่ว่าไม่จะผ่านไปนานแค่ไหนเขาก็ยังรู้สึกใจเต้นแล้วก็มีความประหม่าอยู่อย่างนั้นเลยนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองทำให้เรื่องราวมีความน่าเอ็นดูปนความน่ารัก ความตื่นตระหนกของยามานากะที่มีต่อคุณสุวะตลอดและเสมอๆไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยัง มีความประหม่ายังไงก็ยังมีความประหม่าอยู่อย่างนั้นเลย ซึ่งมีความแตกต่างกับคุณสุวะแบบคนละขั้วเลย อันนั้นคือนิ่งมากเฉยมาก แต่ว่าในใจก็ยังมีความเขินแล้วก็มีความอ่อนไหวอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้แสดงออกมาเหมือนกับยามานากะแบบนั้นนะคะ ก็ครบหมดแล้วนะคะสำหรับ 3 เรื่องที่เรานำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ชอบเรื่องไหนหรือว่าได้อ่านเรื่องไหนแล้วนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย